วันนี้นะครับก็เพิ่งสังเกตว่าตรงขนขาหลังนะครับของน้องเริ่ม เริ่มงอกออกมาตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้างหลังอะเห็นไหมตรงที่มันเป็นขาว
ไหนไหนให้เพื่อนผู้ชมดูหน่อยสิแหนมอ่ะอ่ะนอนนอนให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ให้เขาดูหน่อย เออ นี่นี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ นี่ใช่ไหม
ๆใช่ใช่ข้างหลังอะเออนั่นแหละเห็นปะ
ข้างหลังนี่แหละตรงใกล้ๆหางนะฮะอ่ะเดี๋ยวพ่อถ่ายให้เขาดูหน่อย อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่แล้วนิก
เออสี่สิบเจ็ดวัน
สี่สิบเจ็ดวันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมี เดี๋ยวก็เริ่มนี่นี่นี่ขนตรงนี้นะครับนี่ นี่แถวๆนี้เห็นไหม เด็กหน่อยก็เริ่มมีขนตูดเพิ่มนะ <laughs> ใช่ไหมแหนมตอนนี้ยังเด็กอยู่นะ อุ้ยดูตอนนี้ซน ก็ยังซนนะชอบงับหางตัวเองเนี่ยเขาว่าเครียดเหรอ
หรือมันมันหรือว่ามันมันกัดเล่นกัดหัว
หรือไม่ชอบกัดเล่นอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ แต่ชอบงับขาพ่อเนี่ย พอพาพ่องับขาแม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยชอบ ซอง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 นะ แล้วก็งับ ทำทำทำอย่างนี้ทำไมแหนม รู้แล้วทำยังไงก็มันจะตัวมากัดแล้วก็ฆ่ามันให้จ่ายก่อนตอนนี้บีบคอมันจ่ายซะแหนม
เล่นด้วยนะ
โอเคไหม จ่ายตอนนี้ไปก่อนเลยแล้วโตมาได้ไม่กัดพ่อฮะ จ่ายซะแหนม จ่ายไหมจ่ายก่อนบีบคอให้จ่าย อืม กัดนะ โอเคเดี๋ยวมีพัฒนาการอะไรจะมาอัปเดตใหม่นะครับ นี่ขนตรงนี้ขนตรงนี้
ไอเข้าพ่อโอ้ย
เนี่ยนะ เออนี่ขนบริเวณนี้นะมันปุยขึ้นใช่ไหมนิก
ใช่ข้างหลังอะเห็นปะ
อืม
ตรงตรงสีขาวๆน่ะตรงแถวข้อขา
อืม อืม ตอนก็แค่สี่สิบห้าวันนะตอนเรารับมาก็ยังไม่มีเลยเนาะ
สี่สิบสาม
สี่สิบสามวันอันนี้บริเวณนี้นะ เออเอออยู่ดีก็ขึ้นมาเป็นพุ่มแล้วเนาะ
อืม